สวัสดีค่ะเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องมาดามลิศนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Cruise Royale ค่ะครั้งที่แล้วมาแล้วแหละครั้งนี้ก็มาอีกนะคะช่วงนี้มันเลิศสแมนแตนไม่ไหวมากแม่มันต้องมาแล้วป้ามันต้องซ้ำแล้วป้าจังหวะนี้อ้าวออกสตาร์ท bet 5 บาทเลยค่ะจังหวะ bet แบบคนมีสตางค์นะคะมีสตางค์มีสไตล์ไปเลยจ้ะแม่ <laughs> จัด auto ไปเลย50หมุน50ทีนั่งดูแบบสวยๆนะคะรอเตรียมนิ้วกดหยุดให้ทันแค่นั้นพอนะคะถ้าเกิดว่าหล่อนจะไม่เอา bet 5 บาทหรือว่าหล่อนจะพอแล้วนะคะต้องกดหยุดให้ทันนะคะไม่งั้นมันจะไหลแบบไหลเทน้ำเทท่าเลยค่ะมีไหลออกกับไหลเข้านะคะมี2อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ต้องลุ้นให้ดีค่ะแม่ค่ะ คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีขว18 ปีค่ะแม่ใครอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยไม่แนะนำนะคะไม่ควรเล่นตามมาดามนะจ๊ะดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ มา เปิดเกมมามันจะแบบสะพรึงขนาดไหนขอลุ้นหน่อยละกันเนาะครั้งที่แล้วมันเลิศอยู่นะว่าไม่ได้ครั้งที่แล้วก็มาอยู่แบบ เขาแตกทีเขาล้างแผงอะเกมเนี้ย ไม่ธรรมดาค่ะแม่ ล้างแผงนี้ล้างแผงตัวแพงหรือว่าตัวถูกนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเอะอะโอ้โหแตกล้างแผงทำไมแตกน้อยจังนะคะดูด้วยนะคะสาวว่าตัวอะไรแตก ดิฉันนี่ขอลุ้นลูกเต๋าอย่างเดียวเลย <laughs> นานทีปีหนเขาจะเข้านะคะ แต่ก็เขาให้เห็นอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่แตกเลยบางเกมอะตัวแพงมากๆอะไม่เคยเห็นก็มีนะทุกคนไม่เคยได้เห็นของเขาหรอก แต่เกมนี้ตัวแพงสุดเข้านะคะเคยเห็นอยู่มาเรื่อยๆมาแบบเรื่อยๆอยู่นะคะ อ่ะเราได้เปิดเทอร์โบหรือเปล่าสาวหรือว่าไม่เปิดกำลังดี คอมเมนต์เข้ามานะคะชอบไม่เปิดเทอร์โบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบมาดามจะได้ไม่เปิดนะจ๊ะ ก็บางจังหวะเหมือนกันแหละเนาะถ้าอยาก บางจังหวะเหมือนกันนั่นแหละที่ใจร้อนเราอยากเปิด โอ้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  เฮ้ยทำไมมันนิ่งจังเลยอ่ะทุกคน เขาไม่มีการแตกการเติกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้น่ะ โอ้โห bet 5 บาทก็มีหัวใจนะ <laughs> เธอ เฮ้ยยังไงเนี่ยอย่างนิ่งเลย โบลิ่งมาอยู่เด้อไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเลยก็มีมาอยู่เอาวายจ่อแบบนี้ก็ต้องมีลุ้นกันบ้างเลยจ้ะ ขอแค่เกมนี้ขอแค่มีวายโผล่มาเราแบบมีสิทธิ์ไปแล้วนะคะ 50% อีก 50% ที่เหลือก็ลุ้นเอานะคะแล้วแต่ดวงโชคชะตาวาสนาบุญบารมี บุพเพจะผลักดันนะคะ โอ้ เฮ้ย lobster มา3ตัวเบาๆค่ะ มาคู่กับหอยนางรมเบาๆ โห จะนิ่งไปเลยปะเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์ชมว่าเขากำลังไหล จังหวะนี้ก็คือ นิ่งไปแล้วนะจ๊ะแม่ หัวจะปวด bet 5 บาทไม่เกิดหรอคะ ขอ bet 10 บาทหน่อยละกันเนาะ สวยสับไม่หลับในไม่กลัวค่ะจังหวะนี้ 1,700 เบาๆกลัวอะไรก่อน โอ้โห ขอเปิดเทอร์โบหน่อยนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้วอะใจข้างในมันร้อนรุ่มเหลือเกิน เออ วายมาแบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยโอ้โห นานทีปีหนนานทีปีหนแต่มานะแม่257ดอกนี้ เฮ้ยไม่ได้มาดอกใหญ่ๆแบบนี้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยลดนะลดนะว่า ว่าไม่ได้นะ เออให้มันจบไป ให้มันจบนะสาว โอ้โหเรียบร้อย10ไหลสวยมาก แต่คงไม่มีหลังจาก10นะคะเพราะว่าไวได้หายไปในกลีบเมฆเรียบร้อย583 บาท super mega โอ้โหกว่าจะเห็น super mega เกมนี้นะคะวันนี้ ชมตั้งแต่ต้นเกมไปหน่อยนะก็เลยไม่ค่อยมาเลยเฮ้ยฟรีเกมปะเนี่ยเรียบร้อย เข้าตอนไหนวะ เรียบร้อยเจอ มาลุ้นอีกทีนึงนะคะว่าเข้าฟรีแล้วเราจะแตกถึงบาทหรือเปล่าประสบการณ์เรามันก็โชคโชนนะคะกับการที่แตก 0.03 0.30 0.90 นะคะ ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้ โอ้โห เห็นปะแซวปุ๊บมาปั๊บเลย เฮ้ยเขามีระบบหลังบ้านปะเนี่ย มีใครนั่งดูในกล้องหรือเปล่าวะ รู้เลยว่าบ่น <laughs> ทุกคนมาอีก5 หมุนเฮ้ยรอบนี้คุ้มค่ามากทุกครั้งที่เข้ามาแตกไม่ถึงบาทสักทีรอบนี้คือสุดปังนะแม่นะ โอ้โห super mega 607 บาทเปิดมาขนาดนี้ก็เลิศสิครับแม่มา อีก4หมุน ถ้าดอกนี้มามันก็โอ้ยเลิศเด้อ จบนะแม่นะ เฮ้ยมีมาเพิ่มเฉยนี่ไงตัวแพงมาจนได้ไอ้ลูกเต๋าว่ะลูกเต๋าทองทองอ่ะนั่นตัวแพงนะ เอาแล้ววันนี้ไม่ธรรมดานะ เลิศไม่ไหวแม่724 บาท จังหวะตอนแรกนะคะ <laughs> ครึ่งเกมแรก สาบเขาไม่ไหวค่ะโอ้โหด่ายับเลย พอมาท้ายๆเนี่ยเริ่มอารมณ์ดี จริตมากโอ้ยจริตมากจริตนี้43 บาทมา ขอไหลต่อไปเลยลูก สวยๆไปเลยเบ็ด10 บาทเนี่ย เดี๋ยวสักเหลือสัก20หมุนแล้วเดี๋ยวมาดามจะพอนะทุกคนนะ ไม่ไหวอย่าฝืนบอกไว้ก่อนเลยดูเชิงก่อนละกันถ้ามันเริ่มนิ่งจะพอนะคะ เพราะเราก็ไม่อยากเสียแบบ ไม่อยากต่ำกว่า 3,000 อะบอกไว้ก่อนเลย ถ้าน้องไม่ไหวอาจจะพอนะคะตอนนี้ยังพอได้อยู่เนี่ย ไหลก้าวไปแล้วแม่วาย2ตัวแบบนี้มีสิทธิ์แตกต่อสิจ้านั่นแหละครึ่งแผงเบาๆ เอาต่อปะเนี่ย โอ้โหเสียดาย scatter จังอะ เสียดาย scatter จังเอ้ากดอยู่ได้ทันนะคะ หรือจะต่ออีกสักกี่หมุนดี5หมุนละกันมา sound check ว่า รู้แล้วว่า good luck โอ้โห บอกเลยว่าถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะคะเห็นป้าเมื่อกี้เรา ปั้นไปเป็น 3,500 ได้แล้วอะ มันลงมาอีกแล้วทุกคน ไม่ขึ้นแล้วอะ จบไหม จบไหมแก โอ้โหนั่นไงกลับมา ไหลต่อปะเนี่ย ไม่ไหลอะทุกคน เบ็ด20ไหม3หมุนพอนะ โอ้โหมีไหลเปล่า ไหลนะทุกคนโอ้โห โอเคจบทุกคนมันน่าจะไม่ไปไกลไปกว่านี้แล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ที่ 3,000 นิดๆมาแบบตั้งแต่เบ็ด10 บาทเมื่อกี้แล้วเนาะโอเคจ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ